ฮึ อ่าเออ เช้าแล้ว โอ้โห เอ้ย ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีสวัสดีอ๋อสวัสดีครับทุกคน อ่ะพี่ยามเอาว่าไงเนาะ ป่าพี่ชช่วงนี้พี่ท้องเดิน <laughs> พี่ คนแถวบ้านนี่เป็นอะไรกันหมดฮะ ท้องเสียแล้วครับอหิวาตกโรคเปล่า ไม่ใช่น้อง เออพี่ผมสังเกตว่ามือพี่นี่โล่หายไปไหนอะพี่ ฮะ อ๋อเปล่าน้อง คือพี่คิดว่าพี่คงไม่ได้ใช้โล่พี่ก็เลยเก็บไว้เฉยๆนะ เออผมผมอยากจะคุยเรื่องจิตรกรต่อนะครับพี่ จิตรกรเหรอ ที่นี่จะมีอัตราการแลกเปลี่ยนโดยการใช้เงิน ถ้าเกิดว่านายไม่มีเงินนายก็ต้องรับจ้างเอา ผมอยากรับจ้างอะไรสักอย่างครับพี่ ถ้าอยากรับจ้างเหรอ พี่แนะนำว่าลองถามคนแถวนี้ดูเผื่อว่าเขาอยากจะจ้างให้นายไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าเงินก็หายาก ได้พี่ผมผมมีเรี่ยวแรงกำลังแต่ไม่รู้จะหาเงินยังไง ลองไปดูลองไปถามหาคนดู โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับเอาสตีฟ สวัสดีครับพี่ เอ่อเมื่อคืนเป็นไงบ้าง เมื่อคืนผมไม่ได้นอนครับพี่ ทำไมอ่ะ ผมวิ่งรอบบ้านผู้ใหญ่บ้านทั้งคืนเลย สตีฟจริงเหรอเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วสิ ใช่ครับพี่ ผมคิดว่าน่าจะเร็วขึ้น วันนี้เราต้องออกไปด้วยกันหน่อยแล้วมั้งสตีฟ พี่คิดว่าพี่จะหาคนที่เขาจะจ้างเราทำอะไรสักอย่างในเช้านี้อากาศดีอยากจะออกไปหาอะไรทำนะ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมลองหาให้นะครับ พี่ครับได้แล้วฮะ เอ้ยใครเหรอ ก็เจ๊ใหญ่ไงครับ เจ๊ใหญ่ ใช่แล้วค่ะ เดียนเองค่ะ ตามเดียนมานะคะ เดี๋ยวเดียนจะให้ภารกิจ <laughs> เจ๊ใหญ่เอาจริงปะเนี่ย ใช่พี่ อย่าไปกลัวเขาเลย เขาชอบแกล้งเล่นเฉยๆ
ได้เขาเขามีอะไรเออ
พี่ไปคุยกับเขาเลยครับ
เออเจ๊ใหญ่ครับจ๋าพ่อหนุ่มมาเป็นยังไงบ้าง เจ๊ใหญ่มีภารกิจอะไรให้ผมทำครับ เจ๊อยากกินเนื้อสัตว์นะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงแล้ว เจ๊อยากออกไปแต่เจ๊ไม่มีแรงเปิดประตูนะพ่อหนุ่ม แล้วเจ๊จะให้ผมไปล่าตัวอะไร เจ๊อยากกินเนื้อสัตว์ที่มันบินได้พ่อหนุ่มไปหามาให้หน่อยได้ไหม ไปฆ่ามาสักสองสามตัวนะฆ่าได้แล้วก็เจ๊จะให้รางวัล รางวัลอะไรครับเจ๊ ผมขอเป็นสิ่งของได้ไหม ได้สิเจ๊ โอ้โห เจ๊แกล้งเล่น เธอยังเชื่อเจ๊แบบนั้นอีกเหรอ โอเคครับเจ๊ ก็งั้นเดี๋ยวเจ๊ให้ของมาเลย ได้งั้นเจ๊มี crossbow ให้ เธอก็เอาไปใช้ซะนะ จริงเหรอครับ crossbow ผมใช้ไม่เป็นเลยฮะ มันก็แค่ใส่หน้าไม้แล้วก็ยิงเท่านั้นเองพ่อหนุ่มได้ครับเดี๋ยวผมจะลอง อ่าเลยอ่าตรงเจ๊ไปนะ อ๋อ นี่เหรอ crossbow fiber arrow โอ้แจ่มมาก แล้วก็อย่าลืมไปหาสัตว์บินมาให้เจด้วยนะจ๊ะ <laughs> ครับผมเจอย่ามองผมด้วยสายตาแบบนี้ฮะ สตีฟไปข้างนอกกันดีกว่า
ได้ครับพี่
พี่ได้ crossbow จากเจ๊ใหญ่มาด้วยล่ะสตีฟเอ๋ย
จริงเหรอครับพี่ดีจังเลยนะฮะ
แต่พี่ยิงไม่เป็นนะสตีฟสอนหน่อยได้ไหม
ได้พี่ไม่มีปัญหา
สตีฟได้ทำเป็นหลายอย่างนะแต่ไม่เคยใช้อาวุธเองเลย
ก็ผมไม่อยากใช้ไง ผมอยากจะแบบซ่อนซ่อนไว้ไง แบบให้พี่ตกใจเล่นเวลาถ้าเห็นฝีมือผมจริงๆอะโหด
โอ้โหขี้คุยเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวบอกพี่ยาม พี่ยามผมผมออกไปกันก่อนนะเฮ้ยน้องไปไหนกันทำภารกิจไงพี่ เดี๋ยวผมได้รางวัลเป็น crossbow นะพี่ เฮ้ยแจมแจมไหมน้อง เออดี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 แล้วไปฝึกใช้ให้สตีฟสอนมันเก่งไอ้หนุ่มคนเนี้ยแต่ว่ามันไม่ค่อยแสดงออก โอเคฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันนะครับตอนเย็น
แต่ว่าคืนนี้ผมพักบ้านผมแหละผมคงไม่ขอรบกวนที่นี่เออแน่นอนถึงเองไม่บอกข้าก็ไล่เองอยู่แล้วโอ้โหพี่นี่ใจร้ายโคตรโอเคไปกันสตีฟไหนดูซิวันนี้วิ่งเร็วแค่ไหน
แน่นอนเดี๋ยวผมวิ่งให้ดูนะพี่
มาตามมาวิ่งตามพี่มาไปหาสัตว์บินใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอ้โหนี่เร็วแล้วสตีฟ
ใช่นี่นี่กำลัง warm up warm up
เออน้องเอ้ยสัตว์บินนี่จะหาได้จากแถวไหน
ตามชายหาดละพี่
ถือว่าให้พี่ฝึกหน้าไม้ด้วยไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มันยิงยังไงพี่เคยใช้แต่ดาบอะไอ้น้อง
ก็ยิงไม่ยากนะครับพี่ก็แค่เล็งแล้วก็เอาลูกดอกใส่แล้วก็ยิง
เออได้เลยแล้วยังไงเดี๋ยวลองไปดูหน้างานแล้วกันไปวิ่งไปสตีฟฮัลโหลอ้าวหุ้ยสตีฟไวมากวิ่งจากตรงไหนมาเนี่ยมาตามมาตามมาตามมาโอเคไป <laughs> นี่เร็วเลยเหรอ
ผมก็เร็วขึ้นแล้วนะพี่แต่พี่เดินเร็วกว่าพี่รอผมด้วย
<laughs> โอเคออกมาด้านหน้ากันอีกแล้วชายหาดเดิมเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
เฮ้ยสัตว์บินไอ้พวกผึ้งแมลงพวกนี้นับป่ะสตีฟ
ไหนครับพี่
นี่นี่นี่ <laughs> ทางนี้
ไหนไหนพี่มองไม่เห็นเลย
ทางนี้โอ้โหสตีฟเอ้ยเนี่ย นับไหม
ไม่นับครับพี่
มันก็เป็นสัตว์บินนะ
พี่นี่ตลกนะครับ
เอองั้นเราก็ไปกันเถอะหุยนี่ไงพี่เห็นนกและอีแร้งน่าจะนับอยู่มั้ง
ใช่ครับพี่อีแรงนับ
ได้เดี๋ยวพี่จะยิงมันมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้เห็นแวบๆฮัลโหล นั่นไงอีแร้งสตีฟพี่จะยิงมันพี่ต้องไปหาเรื่องมันใช่ไหมมันถึงจะยิงพี่
ก็เสี่ยงนิดนึงนะครับ
ไม่เป็นไรพี่ชอบความเสี่ยงเพราะพี่ยิงไม่แม่น ยิงนะ ไหนอีแร้ง เห็นมันบินไปตรงนี้ฮัลโหล หุยสตีฟคืออะไรสตีฟสตีฟสตีฟมันคืออะไรสตีฟ สตีฟโอ้โหพี่ไม่ไหวหรอกนะสตีฟเราไม่เก่งสตีฟช่วยพี่ด้วยสตีฟสตีฟไอตัวหลังโอ้โหเทอริซิโนซอดอน เฮ้ย เอ้ยเรียบร้อยโอ้โหพี่เก่งมากเลยพี่โอ้ยสตีฟโอ้โห สตีฟไอ้ด้านหลังนั่นไม่ใช่แล้วนะ โอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ดอกเดียวตายเลยแสดงว่าลูกดอกนี่แรงมากสตีฟฮัลโหลสวัสดีพี่ เฮ้ยยังจะมาสวัสดีสวัสดีอะไรกันนั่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 นอีแรง อีแรงมันตามมาไอตัวเมื่อกี้มันไปเอ้ย สตีฟโอ้ยใจหายใจฟ้าหมด มดใช่ไหมนี่นี่ไงโอ้โห ไปหาตรงที่อื่นได้ไหมตรงนั้นมันอันตราย
ได้พี่
สตีฟเล่าเรื่องอีกหมู่บ้านให้พี่ฟังหน่อยสิเห็นบอกว่ามีอีกหมู่บ้านไม่ใช่
ใช่ครับอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่
หมู่บ้านใหญ่เหรอทำไมถึงต้องอยู่สองหมู่บ้าน
ก็เพราะว่าเราแยกกันออกมานะครับช่วยกันหาอาหารแล้วก็ขนาดหมู่บ้านนั้นใหญ่ไม่พออารมณ์แบบหมู่บ้านในเมืองครับพี่
อืมแปลกจังนะแต่ว่าที่นั่นก็มีคนเยอะใช่ไหม
ใช่ครับพี่เยอะมาก
แล้วกลุ่มคาบาวอะไรนั่นมันคืออะไรที่บอกว่าพี่หน้าเหมือนอ่ะ
พวกนั้นก็คือพวกเผ่าแดงเผ่าฟ้าเผ่าทะเลทรายมีหลายเผ่าอ่ะพี่
ก็คือพวกโจรอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพี่
อืมเขาเป็นโจรใช่ไหม
แต่ละคนก็จะมีพื้นที่ของเขาอยู่ซึ่งเรา ไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างแต่เขาจะออกล่าออกปล้นทุกครั้งเลยพี่
จริงเหรอนี่คือสาเหตุที่เราเข้ามาหลบที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
โอ้แย่เหมือนกันนะครับเออคนเขาถึงระแวงใช่ไหมระแวงพี่โอเคเฮ้ย raptor ด้านหน้าพี่ไม่เจอสัตว์บินเลยเจอแต่ raptor
ผมว่าเราอย่าไปไกลจากตรงนี้เลยพี่
ทำไมอ่ะ
อาจจะไปโดนพวกมันเจอตัวก็ได้
พวกมันนี่คือคาบาวน่ะเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้ย raptor raptor โอ้โห โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวเฉียดมากโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หิวน้ำพี่หิวน้ำสตีฟ หิวน้ำมากอย่างแรงอ่าสดชื่น แล้วพี่จะหานกที่ไหนวะเนี่ยสตีฟเอ้ย
ก็ในป่าไม่น่าจะมีครับ ถึงมีเราก็มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะสิเจอแต่พวกปวกพวกมดเนี่ยโอ้ยฮัลโหล อืมนี่เนี่ย
แต่ข้างในนี้อันตรายนะพี่
อันตรายไงเสือเหรอเสือพี่ก็จัดมาแล้วนะน้อง
ก็จะมีฝูงนกบ้างเป็นนกใหญ่
เฮ้ยสตีฟ อะไรอะอะไรอะแถวนี้เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยสตีฟสตีฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสตีฟคือใครอะเขาคือใครสตีฟ
ผมไม่รู้พี่
เฮ้ยเฮ้ยคนจริงๆด้วยสตีฟ
นั่นเป็นคาบาวพี่คาบาว
คาบาวเหรอเฮ้ยเฮ้ยสตีฟ อันนี้พี่กำลังช็อกอยู่เขาจะเจอเราไหมเนี่ย
ผมว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่าพี่พวกนั้นอาจจะเป็นสายลับก็ได้
โอ้ยทำไมเขาแก้ผ้าพี่ว่าไม่นะแต่มันมีปลาอยู่ตรงเอ้ยมีนกอยู่ตรงนู้นนะสตีฟ
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยพี่ว่าพี่รู้สึกไม่ดี
นกพี่
ใช่นกพี่อยากยิงนกพี่ขอยิงนกก่อนได้ไหมเฮ้ยนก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 โอเคเราจับนกตรงนี้โอ้โหมีนกเยอะมากทำไมตรงนี้มีนกเยอะจัง
ไม่รู้เหมือนกันพี่
โอ้ยพวกนี้ก็มาเยอะว่ะสตีฟสตีฟฮัลโหลสตีฟอย่าไปให้พวกเขาเห็นนะพี่หลบได้สตีฟหลบไม่ได้
ใช่ครับพี่
ขอยิงสักตัวนึงแล้วกันเจ๊ใหญ่คงไม่ว่านะ
ได้พี่เดี๋ยวผมจะบอกให้
ก็เอาสตีฟมาเป็นพยานนี่แหละว่าพี่เป็นคนยิงจริงๆอ่ะไม่งั้นพี่ก็ไปพาสตีฟมาหรอก
ทำไมพี่พูดอย่างนี้
เออนะสตีฟเออนี่โอเคพี่ตีนกแป๊บเฮ้ยปุ๊บเรียบร้อยสตีฟ
สุดยอดเลยพี่
โอ้โหเฮ้ยเขาจะเห็นเราไหมขอเนื้อหน่อยขอเนื้อเนื้อนกหน่อยเนื้อนกเนื้อนก โอ้ยสตีฟเอ้ยสวยแล้วเราล่วงมาข้างล่างแล้วสตีฟ เราล่วงลงมาแล้วเขาจะเจอตัวเราไหม พี่ฆ่านกไม่ตาย โอ้ดูนกมันดิโอเคสตีฟเราได้นกมาแล้วสตีฟอยู่ไหนเราต้องขึ้นแล้วสตีฟเราขึ้นไม่ได้สตีฟพี่ขึ้นไม่ได้สตีฟอยู่ไหนสตีฟ ไอ้ตีฟ
พี่ครับผมอยู่นี่
อยู่ไหนวะไอ้ตีฟ
พี่ครับ
สตีฟ
พี่ครับ
สตีฟเอ้าสตีฟหายไปแล้วฮะคุณผู้ชมสตีฟมันไปอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลสตีฟ
พี่ครับ ผมอยู่นี่
อ้าวสตีฟลงไปในน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่เขาเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นแล้วครับพี่ผมเนียน
เนียนอะ ใครวะน่ะสงสัยเขาตกน้ำขึ้นไม่ได้เนี่ยที่นี่อันตรายมากสตีฟ ไปดีกว่าเรากลับดีกว่าพอแล้วแล้วอย่างนี้เจ๊ใหญ่จะรู้ได้ไงว่าเราเอานกไปได้จริง
ๆมันจะมีขานก drop มาอยู่พี่
ขานกใช่ไหม เออพี่ว่าพี่ drop เฮ้ยเจออีกตัวเจออีกตัว เจออีกตัวสตีฟ เจออีกตัว ยิง เรียบร้อยสตีฟ
เจ๋งมากพี่
ใช่แล้วพี่เจ๋งไอ้น้อง ไหน
นี่ไงขานก
โอ้แจมสองอันก็พอแล้วมั้ง เนื้อเท่านี้แล้วก็อุ้ยสตีฟตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะเรียบร้อยเป็นไง
พี่อย่ายิงเปลืองสิครับ
อืมพี่ขอโทษแค่สองขาก็พอแล้วมั้ง
เจ๊อยากจะเอาขานกไปต้ม
ใช่โอ้โหมันต้องมีอีกตัวหนึ่งพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปกลับบ้านดีกว่าไปทางไหนเนี่ยสตีฟ
ผมจำได้พี่ต้องวิ่งตรงไปเอานี่บ้านพี่เหรอครับ
ไหนอะไหน
นั่นไงครับฝั่งขวา
ฝั่งอ๋อใช่เออพี่อยู่บ้านหลังนี้โอเคสตีฟไหนๆก็รู้บ้านพี่
พี่ออกมาอยู่ไกลจังเลยนะครับ
ไกลดิพี่ก็กังวลกลัวเขาจะ ระแวงพี่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาก็ให้พี่เข้าไปอยู่ข้างในหมู่บ้านแล้ว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่อยู่ข้างนอกได้สบายสบายก็เราก็ไปตะลอนกันมานานแล้วตอนนี้ถึงเวลากลับหมู่บ้านนะสตีฟไป
ได้ครับพี่
หมู่บ้านก็ไปทางนี้เลยพี่จำได้แล้วถ้าถึงบ้านเนี่ยจำได้แล้ว
เออพี่จิมครับ
เออสตีฟ เอ้ยสตีฟเอ้ยทำไมไม่ได้เห็นเลยเนี่ย โอ้โห จะเข้าหมู่บ้านมีสัตว์อันตรายรอบหมู่บ้านเลย
พี่ใช้คล่องแล้วนะครับเนี่ย
ใช่แล้วไอ้น้องเฮ้ยได้อะไรได้ได้ผักมาด้วยแถมได้ลูกธนูมาด้วยโคตรแจ่ม
เออพี่จิมอย่าบอกพี่ยามนะครับว่าผมเล่าให้ฟัง
ทำไมอ่ะทำไมพี่บอกไม่ได้ทำไมพี่ยามเป็นอะไร
เขาไม่อยากให้ใครรู้นะครับเขายังไม่เชื่อใจพี่
เฮ้ยเออไม่เป็นไรพี่ไม่บอกหรอก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็มีน้องสาวอยู่ที่นั่น
น้องสาวเฮ้ยหน้าตาอย่างเรามีน้องสาวด้วยเหรอ
มีดิพี่
อืมจำจำจำแนะแนะนำให้พี่รู้จักบ้างนะ
ก็ถ้าพี่ได้มีโอกาสไปที่นั่นนะครับ
เออโอเคโอเคไม่มีปัญหาพี่พี่อาจจะได้ไปกลับเข้ามาแล้วพี่ยามครับพี่ยามเฮ้ยไกอะ คาบาวเปล่าพูดเหมือนเดิมอีกแล้วผมเองฮะจิมมี่ เออจิมเปิดเข้ามาเลยเป็นยามแต่ไม่ยอมเปิดให้ใครพูดอะไรเปล่าครับพี่ไม่มีอะไรเฮ้ยโอเคกลับเข้ามาแล้วไปให้เจ๊ใหญ่ก่อนนะ
โอเคพี่
เจ๊ใหญ่ครับโอ้โหเจ๊ใหญ่ยังยืนอยู่ที่เดิมทำไมเจ๊ใหญ่อยู่ข้างหลังอย่างงี้เจ๊
แหมเจ๊ก็มานวดหลังให้พ่อจิตรกรไง
โอเคเจ๊เนี่ยขา
แจ่มมากเลยเจ๊ไม่คิดว่าเจ๊จะได้กินแล้วนะ
เนื้อไปด้วยครับจะทำอะไรก็ทำนะผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวพ่อหนุ่ม
อะไรครับเจ๊
เจ๊มีของจะให้ตามเจ๊มาสิ
เอาเจ๊ไปไหนเนี่ยฮัลโหลโอเคครับเจ๊มีอะไรเหรอ
เจ๊เห็นหนวดพ่อหนุ่มเจ๊อยากเห็นหน้าตาที่แท้จริงของพ่อหนุ่มเนี่ย
เออตัดตัดหนวดหน่อยนะเฮ้ยผมไม่เคยตัดจริงฮะเจ๊จะช่วยสอนได้ป่ะ
เจ๊ตัดให้ได้นะมานี่สิตามมา
มานี่สิพ่อหนุ่มเดี๋ยวเจ๊จะตัดหนวดให้ได้ครับเจ๊จัดไปตัดได้จริงเหรอเจ๊เจ๊ตัดเป็น
เจ๊ก็พอตัดเป็นนิดนึงนะโอเคอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆ
เอาเจ๊เจ๊ใจเย็นครับผมเจ็บโอ้ย เจ๊เจ๊ใช้อะไรตัดเนี่ยเจ๊
อืมอยู่นิ่งๆสิ
เฮ้ยนิ่งอยู่แล้วเจ๊โอ้โหน่ากลัวมากเลยเจ๊เนี่ย
เนี่ยคราวนี้ก็รอแล้ว
โอ้โหจริงป่ะเจ๊
ไปแล้วเจ๊
โอ้แจ่มมากโอ้โห เฮ้ย นี่หนวดเราหนวดเราไม่มีแล้วโอ้โหเท่
แม่แต่มันจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะพ่อหนุ่ม
เออไม่เป็นไรครับเจ๊อย่างน้อยผมได้กลับมาเห็นสีหน้าตัวเองโคตรแจ่มโอ้ผมหล่อไหมครับ
หล่อกับผีเสียเธอเนี่ย
พี่นี่จริงๆเลยเศร้าโอเควันนี้ก็เย็นแล้วนะฝนตกต้องรีบแยกย้ายเข้าบ้านอย่าไปอยู่กันดึกนะเพราะว่าฝนตอนกลางคืนเนี่ยมันอันตรายแล้วก็อย่าออกไปข้างนอกด้วยวันนี้ก็แค่นี้แหละแยกย้ายกันไปนอนส่วนเองไอ้หนุ่มไอ้จิมมี่ครับพี่อะไรอ่ะเองก็กลับไปนอนบ้านแน่นอนพี่ผมไม่มีปัญหาแต่ผมจะกลับยังไงมันมืดมากพี่ก็เดี๋ยวเอาคบเพลิงไปแล้วกันสตีฟน่าจะมีอยู่มั้งสตีฟเอาคบเพลิงให้พี่เขาหน่อย
ได้ครับพี่เอาพี่เอาเลยครับ
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับพี่
จัดไปพรึบอ่าเรียบร้อยโอเคครับทุกคนขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับใครมีอะไรให้ผมช่วยเดี๋ยวผมจะเข้ามาหาอีกเออจะมาก็เปิดประตูเองไม่ต้องเรียกแล้วพี่แหมพี่ก็เป็นยามนะพี่เป็นยามพี่ก็ต้องทำหน้าที่เฮ้ยพูดดีๆไอ้น้องพี่ก็ทำหน้าที่ทุกครั้งแหละเองทำได้เองก็ทำไปสิอ่าโอเคครับผมไม่ผมไม่เถียงแล้วกันโอเคถ้างั้นผมไปแล้วครับทุกคนฝันดีครับผม
โอเคฝันดีครับพี่
เออฝันดีฝันดี
ฝันดีฝันดี
ฝันดีฝันดีไปไปไปเถอะ
ฝันดีนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
โอ้ไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้ยโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาช่วยงานเขาต่อนะครับหวังว่าผมคงไม่เจออะไรช่วงนี้ก็จำอะไรไม่ค่อยได้เลยทำไมมันมืดขนาดนี้โอเคมาถึงบ้านแล้วฮะดีนะเนี่ยเขาให้คบเพลิงเรามาครับไม่งั้นเราก็คงมาไม่ถึงบ้านเฮ้ยโอเคเรียบร้อยฮะโอเคงั้นเดี๋ยวผมนอนแล้วฮะนอนไปทั้งกองไฟนี่แหละ โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ arkshadow นะครับก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์เอาไว้นะฮะแล้วก็กดแชร์ด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปต้องติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ